สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงตะลุยกินแล้วเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็อยู่กันที่ถนนคนเดินดินแดงนะคะ ก็ที่นี่เนี่ยเขามีงานนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ว่าที่งานนี้เนี่ยมีอะไรให้เราได้กินกันบ้าง
ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปีที่2แล้วนะคะ ที่เรามานะคะ ทุกคนรอบก่อนมาประมาณน้องฟิวม.4 นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าปีนี้นะคะ
ใช่
2568 เนี่ยมีอะไรให้เราได้กินกันบ้าง
ไปกันค่ะ
ไปกันก็คือเขาจะมี2ข้างทางนะคะ
โอ้
ทุกคนก็มันจะเป็นเหมือนทางวนอ่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ว่าจะกินอะไรแล้วก็เดี๋ยวซื้อเลย
ได้ค่ะ
แม่บอกว่าอยากกินไข่ปลาหมึกทุกคนนี่
อืม ที่อยากกินไม่ใช่อะไรนะ ดูน้ำจิ้มก่อน
ไหน สั่งเลยค่ะ
เอาหนึ่งกล่องค่ะ ทอดใหม่ๆเลยนะ ร้อนๆเลย ใช่
ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนตาด100 บาทก็เราซื้อแบบกล่องไปนะคะ
อะไรจ๊ะ
ทุกคนแล้วก็จริงๆอ่ะตรงกลางเขาจะเป็นเหมือนแบบสนามหญ้าทุกคนให้แบบไปนั่งกันก็แบบไปนั่งกินได้อะไรได้
ใช่
อ่ะมาเดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ ว้าวเลย
โอ้ให้แม่เปิดเหรอ
หนูโชว์ให้กล้องดูถึง
อ้าว
เฉย
<laughs> นึกว่าจะให้แม่เปิด
อะไรแล้วรับเลยอ่ะ
ไม่ได้หรอกหิวอยู่
ใช่
เอาซีฟู้ดกับหม่าล่านะคะทุกคนคอมโบเดิม
เป็นไงฮะเผ็ดไหม นุ่มอร่อยกำลังดี น้ำอยู่ไหน
ไม่เผ็ดขนาดนั้น
<laughs> ทานได้ใช่ไหม
ฉ่ำมากกัดแบบว่าแบบตุ้ม
อ่ะฮะ เป็นไงแม่
อืม
อร่อย
โอ้
นี่เห็ดย่างสไตล์ไต้หวันนะครับ
คือปกติเราไม่ได้ ปกติเราจะกินหม่าล่าที่มันเป็นแบบว่าเป็นน้ำๆใช่ไหมอันนี้คือเขาแบบใส่ผงมาแล้วมันแบบสเปรชในปาก
อืม
เผ็ด
โอ้เผ็ดอยู่นะ
อร่อยไหมแม่
อืม
อร่อยเผ็ดหม่าล่าไม่ใช่อะไร
อือฮึ
สุดยอด
ของกินก็เยอะอยู่นะแม่นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะเนยกรอบโอ้โหทำสดๆเลยนะทุกคน
ใช่
โอ้งานนี้นี่เดินยาวสุดโน่นเลยนะมันมีสองฝั่งนะแม่นะ
อ่ะฮะ
ทั้งไปและกลับนะครับจะบอกว่าอยากกินอะไรต้องซื้อเลยนะไม่เดินกลับนะครับ
อะไรคะ
ฝั่งนู้นจะมีอะไรอีกไหมปอกเป็ด
อ๋อปากเป็ดทอด
ต้องไปเดินดูทุกคน
อ่ะสั่งน้ำให้น้องฟิวก่อน
ไปเอาเลยฮะ
รู้ใจ เอาฮันนี่เลมอนละกัน มาทุกคน เติมหวานเติมหวาน
พอเผ็ด
<laughs>
เอ้ยเนี่ยหอมมากพ่อ
ใช่ ของดีของดี
เออเนี่ยหอม
เราอยากกินอะไรต้องกินเลยนะคะเพราะว่าเสี่ยงฝนตกเราจะไม่ได้นั่งกิน
เออใช่อันนี้ถูกต้อง
จริง
หมอนทองป่าละอูเหรอ
โอ้ย
ทำไมต้องโอ้ยอะคะ
โอ้ย
น่ากิน
<laughs>
อยากกินเขียดแล้วจัดไป
ฟิวกินอะไรนะลูก
อยากกินเขียด
เอาเขียดกับดักแด้นะครับโอ
ไม่แตก
้ เป็นไงวัยรุ่นกินเขียดป้อนแม่หน่อย
ไม่เอา
ใช่
<laughs>
กินเลย
กรอบๆเลยเอ๊ะได้มา
โอ้กรอบจริง
กรอบกรุบเลยใช่ไหมครับฟิล ไปร้านนี้ก็ชื่ออะไรอ่ะเจ๊ปูแมลงทอดนะครับร้านนี้นะ
แม่ลงแม่ลง
แม่ลง
เดี๋ยวทำไมต้อง แค่ครั้งเดียวเอง
เป็นปมเลยอ่ะแม่สมัยก่อนแม่อ่านว่าแม่ลงเว้ย
ไม่ก็เรามองไปอย่างนี้เฉียงเฉียงไงมันเป็นว่า แม่ลง
แม่ลง
แม่ก็ยังงงมันคือร้านอะไรวะ
แม่ลงอะนะ
เออ
มันคือแมลงค่ะแม่เดือน
ทุกคนถือว่าอร่อยกินอันนี้บ้างดีกว่าดักแด้
ถูกใจเขาเลย
อร่อยมากทุกคน
ร้านเริ่มเปิดแล้วนะคะ
ใช่อันนี้หอยเชลล์ชีส
ว้าวชุดเล็ก5 ฝา60แม่ โห หอมเชีย
หอมชีสเนาะ
เออ
ไป
โหยกะหรี่ปั๊บแม่เฮ้ยแม่ซื้อไปกินบ้านสวนพรุ่งนี้หน่อยเดี๋ยว
มาหนูขอตัก
มา
เฮ้ยแม่เหมาเลย
โอ้โหเดี๋ยวก็หมดแผงพอดี
มาทุกคนกินกัน
อ่ะชิมเสร็จเป็นไงคะ
เหมือนพายอ่ะ
อร่อยไหม
เออ
แป้งอะฮะ
ปกติหนูไม่กินกะหรี่ปั๊บนะคะแม่ได้
อืม
อันนี้แบบมันอร่อยทุกคน
อืม
ครับ เจออะไรครับแม่
จะกินไอ้ไข่เนี่ยไม้เนี่ย
ได้อ่ะ
ซื้อไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปค่อยไปนั่งกินได้ไหม
ไข่นกกระทาใช่ไหมแม่
ใช่
น้องฟิวเขาเจอน้องๆ FC นะครับน่ารักมากเลยนะครับมากันเป็นแก๊งเลย
ที่จริงอ่ะเจอแต่ต้นซอย
ลา มาเดี๋ยวถือไปก่อนอันนี้ร้อนนะของร้อนทุกคน หรือฟิวจะแช่น้ำแข็งอ่ะ <laughs> ได้มาแล้วนะครับนี่เลย
นี่ค่ะ
ไม้ละ15 บาทนะครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ
เอาเหรออ่ะ
ไป
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เดินดูก่อนไป
หวานหวาน
มานี่เจอน้อง FC อีกแล้วนะครับ สวัสดีจ้าโลกสวัสดีจ้า มา แช่เย็นไปเลยแม่น่าทานเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งจะแช่ค่ะ
ครับพี่25 บาทนะครับแม่เดือนนี่
ทุกคนน้องฟิวอยากเล่นไม่ได้เล่นนานแล้วไป
ลองดูไม่ร้องให้พ่อยิงให้นะ
ลอง ถามไม่เขาเท่าไหร่
<laughs> ยังไง
5 ลูก 40 10 ลูก50เอา10 ลูกไหม
ถ้าจับเขาก็ชนะแล้วอ่ะ
เลือกเอาหนึ่งช่อง จับยังไงอ่ะ
มา ก็จับอย่างนั้นแหละ ยังไงก็ได้เอายิง มือสั่นดิกๆโอ้ย
มาดีทุกคน
ลูกพ่อลูก
จัดว่าเด็ดเลย
บอกพี่เขาไปบอกว่าเราแชมป์โอลิมปิก
หนูแชมป์
ขอบคุณครับเฮ้ย
ตบไม่ได้
ไม่เล่าแรกกับฟุก
คุณละ มา โบ๊ะ โอ้ย
อะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ซ้อมค่ะน้องฟิว โอ้ย
พ่อ
<laughs> อาเถือเดี๋ยวว่ายังไง
ร้องแล้วทุกคนไม่เอาแล้วเอาพ่อดีกว่ามาทุกคนแชมป์9สมัยมาแล้ว
มา <laughs> เอางั้นเลยอ่ะ
พ่อรอเหมาเลย
ใช่อ่ะลูก
ไปแล้วทุกคน1 2โอ้
โอ้ย
ยซ้อมซ้อมซ้อม
เขาขอโทษ
เออซ้อมซ้อมซ้อม ลูกแรกไม่เป็นไรลูกสองเนี่ย
เขาไม่โดนอีก
เดี๋ยวรอดู โอ้ยจัดไป2แล้วทุกคนเมื่อกี้เราได้ไป2แล้วทุกคน
เอาอันไหนดีกว่านี่
โอ้ยให้ได้ก่อนตอนนี้ โอ้ยทุกคน
พ่อเล็งอันนั้นเมื่อกี้
3แถวตรงนี้ไปแล้วโบเลยถือว่ากลับไปแกะได้อยู่ โบ โอ้ยจัดไป4
พอยัง
ยังอีกอันหนึ่ง เอ้ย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  อ้าว
อ้าว
ถือว่าได้ไหมคะหรือว่าไม่ได้ไม่ได้จบที่
อ่ะ
4อัน
เฮ้ย4อันก็ได้อยู่นี่ทุกคน นี่ค่ะ มาอันนี้เดี๋ยวให้น้องฟิวเอาไปแกะเล่นนะคะ
มี Baby Three มีมอลลี่แล้วก็ Baby Three Baby Three
ว้าว
ค่ะ
แค่นี้ก็พอละ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับโลกสวัสดีครับนี่เหมือนมาพบปะน้องๆเลย นะ
fan meet พี่ฟิล์มน้องฟิว ได้ครับ
ได้ครับมาเฮ้ยน้องๆเยอะนะแม่นะน่ารักนะ
ใช่
นี่รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วนี่ก็โห ยังจำเราได้นะแม่ น่ารักมากเลย
พูดง่ายๆ ถ่ายมาตั้งแต่ปากทาง
ปากทางเหรอโน่นสวัสดีครับโลกอ้าวฝั่งนี้อีก
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันต่อครับโซนนี้มีอะไรครับฟิล
พวกของใช้อะไรทุกคนฝั่งนี้พวกรองเท้าอะไรเงี้ยอุ๊ยน่าซื้อไปใส่ในห้องเนาะ
อันไหนคะ
แบบคู่ธรรมดาทุกคน
59 บาท
ใช่เพราะหนูใส่อยู่ในโรงเรียนเฉย
อ๋อได้ค่ะ41เนี่ยได้เลย
ๆใช่59 บาท3 แบงค์เขียวมีทอน
โน่น จ่ายตรงโน้นค่ะน้องฟิล
เอาเลย ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับโลกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เห็นไหมล่ะในกล้องมันหล่อทุกคน
ลา
ตัวจริงใครก็ว่าตรงปก
ลา <laughs> ได้ครับโลกอ่ะมาถ่ายรูปครับวันนี้ <laughs> เฮ้ยแต่เจอน้องๆเราก็ดีใจน้องๆจำได้นะครับน่ารักมาก่เลยเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะน้องฟิล
ใช
Let's go ฉันจะมาขยับครับ in my zone ไปค่ะทุกคน
เฮ้ยของขายเยอะจริงนะ
ได้รองเท้าแล้ว ใช่ไหนปากเป็ดเรา ไหนปากเป็ด
อุ้ย ตรงนี้ขนม แม่
ขนมตะโก้กะทิสด
ว้าว
แม่หนูอยากกินสาคู
ได้นะ
อันนั้นเหรอ
ใช่
อาสั่ง
อันนี้จะเป็นขนมตะโก้กะทิสดนะครับ
4 ชิ้น60 บาท
ครับผมเดี๋ยวไปนั่งทานกันนะ
ว้าว
หอมอะไรอ่ะหอมเหมือนแบบอะไรทอดเลยอ่ะ
เหมือนเป็ดทอด
ใช่เหรอ
ปลาเป็ดทอดหรือเปล่า
นั่นไง
ไหน
ไม่รู้ใช่เปล่าผมพูดไปงั้นแหละ
ไม่ใช่เราก็ตาลายเราก็มุ่งไง
หนูว่าใช่
เออใช่บาง
ใช่พ่อ
กลิ่นมันฟ้อง ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับปากเป็ดทอด101นะครับโอ้โ
ใช่
ไม่หนูคีบให้แม่เอากี่ชิ้นคะ
ห อันนี้บอกเลยนะใครไม่เคยลองให้ลองนะอร่อยมาก
ไปแล้วกากหมู
อันนี้ลอง
อันนี้ไม่เคยกินเลยนะทุกคนหน้ากากหมูทอดนะเขาบอกงี้นะ มีหั่นให้ด้วยนะครับ
ทุกคนว่าที่นี่จะมีอะไรขายไหมอะ
อะไร
หนังควาย
อะไรคะ หนังควายไม่มีค่ะ
ต้ม เหมือนใน TikTok อะทุกคนเคยเห็นไหม
ใช่เหรอ
หนังควายต้ม
มีด้วยเหรอ
มีค่ะตอนแรกหนูว่าจะหารกับเพื่อนมากินอยู่
จริง
อะไรอะ
ใช่หนังควายไงที่เขากำลังฮิตๆอะ
หนังควายต้ม
ใช่ที่เขาจะเป็นแบบเป็นแผ่นๆเส้นๆอะทุกคน
อืม
ใช่ช่วงนี้ฮิตมากฮิตแบบโหกระจุยกระจายเลย
จริง โอ้โห
มันต้องเอามาต้มให้มันเปื่อยๆไหมคะลูกมันกินได้เลยเหรอ
ใช่มันกินได้กินได้เขาทำมาแล้ว
อ่ะโอเคได้มาแล้วครับปากเป็ด
เรียบร้อยโอ้ทุกคนน้ำจิ้มมา
เฮ้ยฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ
ฝนตกแล้วเป็นเรื่องทุกคน
ทุกคนฝนตกครับ
ชานมไข่มุกบุฟเฟ่
จริง มา
ทุกคนโอ้ยปกติตักกว่าร้านพี่เดือน
อันนี้ชานมไข่มุกบุฟเฟ่ด้วย
ใช่นี่ไข่มุกก่อนเอานิดเดียว เดี๋ยวตักอย่างอื่น
อ๋อคือเลือกได้ทุกอย่างเลย
ได้เฮ้ยทุกคน
อันนี้คืออะไรเอ่ย
บุกค่ะ
บุกค่ะ
ขอบุก ชอบบุก
มา
พอแล้วครึ่งแก้ว
เอาแค่นี้พออ้าวแล้วอย่างอื่นน่ะ
ใช่ ไม่เอาไม่กิน
มีเยอะแยะมากมายนะ
กินแค่นี้
เอาแค่นี้อ๋อเอาที่เรากิน
ใช่ ค่ะ
น้ำล่ะคะ
ใส่โกโก้ค่ะ
อ๋อน้ำก็มีให้เลือกชานมไต้หวันชาไทยชาเขียวโกโก้นมสดนมชมพูเผือกหอมแคนตาลูปนะครับ
เผือกหอมแคนตาลูป
อ๋อมีให้เลือกเลยแก้วเท่าไหร่คะ
15 บาท ใช่ 25 บาทค่ะ
ว้าว
ถือว่าคุ้มแม่เอาร่มมาไหมคะเฮ้ย
มา เอามาค่ะถือเลย
ฮีโร่
บ๊ายบายลูก <laughs> โดนเจอน้อง FC ด้วยแม่บ๊ายบายให้นะน่ารักมากเลยชิมค่ะชิมค่ะ แม่มาตะลุยกินแล้วโดนฝนบ่อยนะช่วงเนี้ย
หน้าฝนไงทุกคน
ใช่ค่ะเป็นไงครับฟิล
อืม
ชื่นใจ
เหมือนสมัยแบบตอนเด็กๆเลยอ่ะทุกคน
ไปฝนก็ตกนะครับของก็อยากกินนะครับวุ่นวายแล้วทีนี้
ใช่ อาจจะต้องรีบซื้อรีบเดิน
หมูมะนาวคอหมูย่าง50 บาทนะครับ มันเป็นยังไงแม่
มะนาวกล่องนึงค่ะ มันเป็นเหมือนคอหมูย่างที่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเนี้ยนี่ขอดูนะ
มา ไหนแบบไหนคะอ๋อแบบนี้เลย่
ใช
อุ้ยข้าวเหนียวต้องเข้าแม่
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะว้า
อุ้ยแม่
ว
ดูแล้วน่าทานมากเลยครับ
อ่ะไป
อันนี้อะไรอะ
แซลมอน
แซลมอนซูชิก็มีนะครับ อุ้ยเมียของน่าทานนะฟิวนะ
ใช่
นี่อะไรอะปลานิลแดดเดียว
ปลาเด็ดเดียว
อันนี้อะไรอะแซลมอนย่างนะครับ
เอาไม้ใหญ่2 ไม้ค่ะ เอาไม้ใหญ่นะคะสอง
ต่อไม้ใหญ่นะ
ไม่สอง
พี่ก็บอกใหญ่แต่ไม้ได้ไหมลูก
เอ้ย อย่า
พี่ขำเลยใหญ่แต่ไม้ลูก เนื้อเท่าเดิมไม้ใหญ่กับไม้เล็ก แต่ราคาต่างกัน
พ่อค้าได้กำไรแน่เลย
หยอกนะหยอกนะอุ้ยฟิลต้องชิมเปล่าอันนี้ต้องชิมเปล่า
โอ้โหร้อนเลย
โอ้ยเป็นไงครับฟิล เสียงกรอบกรุบๆเลยอ่ะ
อร่อยมาก มันแบบมันกรอบมาก
กรุบๆเลยใช่ไหมฮะ
หนังอ่ะ
โอ้ยร้อนไหมแม่ ฟิลไม่บอกแม่สักคำเลยว่าร้อน
เฮ้ยแต่หนังเขากรอบ อร่อย
เนื้อนุ่มด้วยแม่เนาะ บับทูน่าก็มีนะครับน้องฟิลสนใจไหมครับ
อยากกินเคบับอ่ะ
ลองดูค่ะสั่งเลย
เอาเคบับไก่ เอาแบบไก่
นี่ได้มาแล้วนะครับ อุ้ย ได้มาอีกแล้วน่าทานเหรอแม่แม่เดือนบอกว่าอยากทานมีคลุกไก่ฉีกนะครับ อันนี้กล่องเท่าไหร่แม่
50 บาท
50 บาทนะครับ น่าทานทุกคนได้มาแล้ว
ได้แล้วค่ะ
มาดูก่อนไข่ปลาเพี้ยนทอด ทะเลหน่อย <laughs> ซาวแท็กแต่คนขายไม่รู้คนใต้ป่ะนะ <laughs> อ้าวใต้นะขนาดของแท้แล้ว มาเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ เป็นไงคะ
มัน
ใช่ไข่ปลาค่ะ
มันมาก
แม่เดือนลองดูค่ะ
ตอนนั้นเราไปพัทลุงไง เจอครั้งหนึ่ง
อร่อย
มันเลยมันแบบมัน
เขามีใส่เครื่องเทศด้วยนิดนึงแต่อร่อยนะ บางเดชนครศรีนะครับ แรงตายกันเลยนี่
ตายแน่
กล้องแดงนะ
แต่ก่อนที่เร่งตายไม่ได้ขึ้น
เนาะว่ามีนะ แม่
เอาหนังไก่ค่ะได้ครับ
ยืนเลือกตั้งนานหนังไก่มา
น่ากินมากเลยนะ
ใช่ก็ดูทอดดูกรอบมากเลยนะ
40 บาทจ้า
นี่
ครับ
แม่
ครับนะครับ
แม่เดี๋ยวก่อนขอเช็คของก่อนมีอะไรมั่ง
เช็คไปเช็คมา
อยากกินข้าวหมก
ไม่หนูอยากกินข้าวหมกไก่ทอดอ่ะ
มา
จัดไป
นี่ เอามกไก่กองไปครับ กองนึงครับ ครับผม
ว้าว
ว้าวพี่บอกว้าวเลยไม่มีใครเล่นเล่นเองกรอบไหม
เท่าไหร่คะ
แม่หนังไก่กรอบไหม
คือตอนนั้นใช่ไหมหนูเคยขายเยลลี่บุฟเฟ่ที่โรงเรียน
อืม
แล้วมันมีอยู่เยลลี่อันนึงขายดีมากแล้วหนูไม่ได้กินเพราะว่าให้ลูกค้ากิน
เหรอ
ก็เลยแบบอยากกินมากทุกคน
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกัน
หนูจะซื้อแค่100 กรัม
อือฮึ
ไป
อันไหนคะ
ของเด็ดอันนี้ แม่หนูบอกว่าอร่อยมาก
นี่เหรอคะ
ใช่ดู
เท่าไหร่คะน้องฟิว
61 บาทค่ะขอชิมส้มขอชิมส้ม
ครับผม แม่บอกขอชิมเผื่ออร่อยจะได้ไม่ต้องเดินมานี่น้องฟิวดูแพ็กเกจเขาก่อน
น่ารัก
น่ารักมากนะครับ มาเดี๋ยวชิมเลยนะทุกคน อ้าวดมอะไรแม่กินฟิว
เฮ้ย
อ้าว
จริง
เดี๋ยวแย่งแม่
ยังไงแม่
ให้ชิมให้ชิมอร่อย
ไม่เอาหนูจะกินอันนี้เขาเรียกว่าอันนั้น
เป็นไงแม่
ส้มอร่อย
อ่าฮะ
รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรสับเนาะเยลลี่แบคทีเรีย
อะไร
มันจะเป็นแบบตะมุมตะป่ำใช่
เยลลี่แบคทีเรีย
เอาว่าจะขอเปิดก่อน เป็นไง แม่ว่าส้มแม่อร่อยกว่ามาครับ
น่า
ฮะ
มันจะเป็นแบบว่า หวานๆแล้วก็มีแบบกรึบๆข้างนอกเฉย
เออส้มแม่อร่อยกว่า
ๆน่า แม่เคยยำส้มอ่ะทุกคน
<laughs>
เอ้ามาลองชิม
เออ
ติดใจนะหาซื้อใน Shopee นะ
ส้มอร่อย
ต้มอ่ะนะ
เอามา
วิตามินซีหนึบๆ <laughs> ไปแล้วทุกคน
โอ้โห
จัดไปครับคำโตๆ
อร่อยแม่บอก
หวานเลยหวานเลย
ฝั่งนี้เจออะไรแม่
ไก่ หมูวันนี้ได้มีแต่ไก่นะทุกคนเนาะ
เออ
ไม่หมูมันไม่ค่อยมีไง
อ่ะ
ไม่เลยค่ะ
มาไก่ย่างจิรพันธ์นะครับ
ครับผมครับผม ร้อนๆเลยอ่ะ
ได้มาแล้วครับทุกคน
ไป
อุ้ยของกินเพียบนะ โอ้โหเศร้าจังอะทุกคนฝนลงเม็ดอะเราไม่มีที่เรานั่งอะแย่ละ
ใช่คือเนี้ยฝนมันตกจริงๆนะทุกคนแล้วคือตรงสนามน่าจะแฉะไปแล้ว
เสียดายจังแต่ได้ของมาเยอะนะ
นี่
โอ้โหเพียบเลยครับทุกคนอ่ะ
จริงๆอยากกินมากเลยอ่ะหิว
เอางี้ไม่เป็นไรฝนมันตกเราไม่สามารถนั่งได้เพราะว่ามันแฉะ
ใช่แต่ว่า จากที่เรากินไปแบบนิดนึงอะถือว่าอร่อย
อืม
ถือว่าแซ่บเลยอะทุกคนก็คือร้านที่เราซื้อมาก็ถือว่าเป็นร้านแบบที่เราเคยกินด้วยแล้วแบบมันอร่อยจริงๆก็เลยกลับมาซื้อซ้ำอะไรซ้ำ
อ่ะสำหรับคลิปตะลุยกินวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะเพราะฝนลงเม็ดนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนตะลุยกินที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ถ้าเราไปได้เดี๋ยวเราไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย